สวัสดีทุกคนกินอร่อยอร่อยนะคะ
ค่ะ
สาวสาว
สวัสดีจากช่องเอาอะไรคะที่นี่ช่องอะไรคะ
วันนี้มากินหมูกระทะค่ะ
เป็ดเคลียร์ลงเลยเด้อแล้วจะเอาชุดใหม่ลงให้หมดเลย เหลือแต่ฮอทดอกไว้
ช่อง วันนี้มีเอ่อเจ้ามือ
เอ่อ
เคลียร์ใส่เลย
ค่ะ
เจ้ามือ
เจ้ามือจาก
มันเลี้ยงหมูกระทะ
มาเลี้ยงหมูกระทะเราครับวันนี้นะ
เจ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 ้ามือ
เดี๋ยวเจเจ้ามือ
เจเจเจ้ามือกับขนมจ
แล้วก็พี่แหม่ม
แล้วก็พี่แหีม่มนะครับแหม่ม
น อาแหม่มเจ้าของบ้าน
แหม่มเจ้าบ้านแหม่ม
มา
เจ้าของบ้านนะคะ
รวยได้
นะคะ
นะครับ
กินหมูกระทะกัน สาวไทยไอซ์แลนด์กินหมูกระทะอร่อยอร่อยนะคะ
เออ
อาหารยอดฮิต
จ้าจ้า จ้าจ้า
อาหารยอดกิน
สาวไทย
ช่วงไม่ summer ไม่ summer
สาวไทยไอซ์แล นด์เนี่ย
สาวไทยไอซ์แลนด์
เออ เนี่ย
หมอหมอหมอดูมาจากต่างประเทศนะคะ
มีมีส้มตำด้วย
มาจากนอร์เวย์
มีส้มตำ
มันมาจาก
ครับ
ด้วย
นอร์เวย์
มาจากนอร์เวย์นะคะ
คุณหมอมาไกลมาก
มาไกลมาก
หมอมาไกลมากเลยนะคะ
โหมาไกลมากมาขนของ ขนของที่เหลือจะกลับไปนอร์เวย์ก็วันพฤหัสนะครับ
เออขอน้ำจิ้มอันนึงหน่อย
อันนั้นอาหาร
พอไหม ขอถ้วยไม่ไม่เป็นไรเอาถ้วยนั้นมาอีก
อ่า
เอาถ้วยนั้นมาอีกเออ ใช่เรากินด้วยกัน
สาวไทยจากนอร์เวย์
พอ เหมือนกันในรูปเรา
ทั้งหลาย
เจอตัวนั่นมาแล้ว
ตักได้เลยนะ
พี่แต๋วเข้ามา
ขอให้เจ้าภาพรวยๆจ้าจ้าเจเจ
รวยวันนี้แหละ
เจเจ
วันนี้มากินหมูกระทะบ้านน้องแหม่มนะคะ จะมา เอาดวงชะตาหน่อยว่าจะถูกหวยไหมคะ
พี่พี่พี่ไปล้างมือก่อนนะ
มา
จ้าจ้า
เอาแรงใจแล้วแรงใจ
แม่วันนี้ได้ฟังหลายภาษาลาวก็ต้องบอก
ภาค ภาคนะคะ
สิบห้านะคะ
ภาคเลยค่ะ
ภาค
ว่าน้ำแกง
หน่อยค่ะ
โอ้แก้วตรงมา บ้านแม่แก้วใหญ่
ก็คือไม่ต้องลุกไง
คือไม่ต้องนั่นนะ
กินทีเดียว
เนาะ
จริงๆเราเนี่ยไม่ต้อง
แก้วเดียวเอาอยู่เลยแล้วพออันนี้ได้แล้วตักได้เลยแทบเลย
เลย
เต็มหน้าเลย
อันนี้หมูในจานนี้นะ
เอาเห็ดเขี่ยไปฝั่งนนได้ไหมเผื่อใครอยากหยิบเอากองไว้ข้างวุ้นเส้นก็ได้
อันนี้ของ
แล้วก็
ตัก
ไม่ไม่เอาเขี่ยลงเอาเขี่ยลงนิดนึงโอเค
พรน้ำพร ให้พี่เลยค่ะ
ดีขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะมาจานมาวางไว้
น้ำพร น้ำค่ะ
จ้าแบบนั้นแหละเออ
ขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ
นั่นแหละกระจายกันเผื่อเออ
อ่ะจ่ายไป
น้ำโค้กก็มีนะ
ด้านโน้น จะใส่กันเอาเปิดหน่อยพอดีพอดีให้เจปิด
แต่ว่าส่วนมากจะกินน้ำเปล่ากัน
แล้วพอเปิดถุงไหม
ตอนถ่ายรูป หมุนให้หน่อย
มานั่งเหลือใครเหลือพี่แหม่มใช่ไหม
น้องน้อง เออตัวตัวเอง เออเหลือเหลือพี่ที่ว่าจะช้อนเล็กมาใส่น้ำจิ้มในแก้วเอง
จีนนั่งตรงนี้ลูกนะ
ระวังหัวด้วยเจ
แม่เกลียดไป
เนาะใส่
โอเค
นี่นี่ของพี่แหม่ม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพอหยิบได้หนูนะพอ
อ่าได้ได้
แบบแอบแอบ
อืม
ถอยลงไปอีกอย่าแอบใส่
ไปซอส
มันจะอยู่ใกล้เกินไป ถ้างั้นก็เอานี้มา
เอาเจ้าภาพกินเลยเจ้าภาพเย็นหมดแล้ว
เออฮะ
เจ้าภาพ
กินน้ำเย็นจะได้สดชื่น
ไม่ใส่จานเป็นไร
อากาศมันร้อนไง
อืม
กินน้ำเย็น
อากาศดีนะวันนี้นะ
เออฮะ
ดีกระดาษด
เอาออกไปนี่ลูกบีอกทำไมร้อนจังในรถ
อืม
รถมันไม่ได้เปิดกระจกลงร้อนเหมือนเมืองไทยเลย
อืม
อืม
รถมันจอดตากก็ได้นะ
ร้อนมาก ร้อนตากแดดไง
อืมกินส้มตำ
อืมเอออย่าลืมส้มตำ
อืม
เออส้มตำ
กันนะล่ะ
ส้มตำก็อร่อย
อืม
แล้วแอนล่ะ
เคาะเรียกอยู่เมื่อกี้ไม่เห็นเปิดประตู
เมื่อเมื่อวานหนูถามทำงานไหมแกบอกน้องแอนบอกก็ทำอยู่นะ
ไม่นะแกบอกวันนี้อยู่ฟรีรอ
ไม่เมื่อกี้เราเอาของมามะละกอมาให้
แกมามาเมื่อก่อนมาแกบอกฟรีนะพี่พรนะคุยกันแล้ว
หรือไม่ก็อาจจะ
อาจจะเย็นเย็น
หลับอาจจะหลับ
อืม
เดี๋ยวส่งข้อความไปหน่อย เดี๋ยว
ไม่ต้องดื่มน้ำน้องเข้ม
ไปรูปก่อน
อืม
ไม่อะเผื่อกินไม่กินได้พอดี
มาถ่ายรูปกันหน่อย มุมด้านนี้
เออเอา
เอ๊ขยับไปหาพี่พรหน่อย
อืม
เฮ้ยอ้วนใช่ปะ
ไม่หรอกไม่หรอก
อ้วนอ้วน
เอ๊ขยับ